สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมทีมรูปแห่งกาแล็กซี่นะครับ วันนี้ผมได้มาเปิดตัวกันเดี๋ยวนะครับเพราะพวกนี้เขาเก็บมันอยู่เลย นี่ดิ มีคนใช้ผมให้มาเอาเกี่ยวนะครับผมมาเอาเกี่ยวกันเลย เดี๋ยวก็เกี่ยวกันนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคได้ได้เกี่ยวแล้วไปกันเลย โอเคนะครับตอนนี้ถึงแล้วครับจังหวะนี้ รู้วิธีดึงไหมคิมมี่
รู้สิตอนเมื่อกี้ ตอนเมื่อกี้หนูเจอตั้งสี่อันเลยเนาะพี่เทียน
ครับ อันนี้เหลืองเลย เหลืองแซ่บพร้อม
นะครับวิธีเอามัน
เจอแล้ว
สอง
เหรอ นี่วิธีเอามันเราต้องไล่หาราก นี่หาราก แล้วก็ขุดขุดขุด ขุดตามรากนะว่าเจอไหม นี่นี่นี่เจอแล้ว มันเล็กเราก็เอาไว้ แต่ว่าตรงนี้ครับ นี่ ขุดเลยโอ้โห เจอแล้ว
คุณได้ไปซื้อ
เห็นไหม
ไปขี่เปี้ยนแหนบ
เออ นี่ ได้แล้วหนึ่งอัน วางจุ๊บอืม งั้นครับ เออ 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 โอเค ไปท่านผู้ชม ไปต่อ
ใหญ่เลย
อุ้ยอุ้ยเหมือนกับจะเจอเหมือนกับจะเจอ
จอเราเป็นเสียงแต่จอเราต้องเอาคืนเรื่องเอาไปขาย
เจอจริงๆครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ดูตากล้องมาด้วยนี่
โอ้ใหญ่ว่ะ
หัวมันงามนี่
ตัวเท่าทีมเลยอะ
โอ้โหเท่าทีมเลย ตัวเท่าทีมเลย
แบบนี้ครับเจอไหมครับจังหวะนี้ครับเจอครับ
เขาคือ
นี่ครับโอ้โห
ของหนูของหนูที่หนูเจออันนั้น แต่จังหวะนี้หนูเจออยู่
เจอไหมครับ เจอไหม
เจอพี่หนูก็ช่วยหนูด้วยสิ เอาไม่ได้แล้ว
ไป ไปเลย
อุ้ยหนึ่งแฮะ พี่เทียนหนูเจอแล้ว
เฮ้ยเหมือนกับจะเจอเหมือนกับจะเจอ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ไปไปไล่ครับ
มันต้องหัวน่ะมันแตกยอด
มาเป็นไรเลยพี่เทียนมาตรงนี้
ยอดพันยอดออก
ดูดิ
มันเลยบอลลงเออมันเลยบอลลงหัวแต่สำเนียงพอดีแล้วว่าบอกหนน้ำ
โอ้โห พี่เทียนตรงนี้อย่างเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็
ได้แล้ว
อยู่แต่แต่ผมเรียกว่า เขาบอกขนมว่าในหนน้ำอยู่แต่ก็คือคือบริษัทเรื่องที่
นี่ น้องเทียน เอาไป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 
เนี่ยบริษัท
น้องเทียน
ร้อยสุดเอา
นี่
น้องเทียน
ไม้บ่
อ้วน
นี่
โอเคเข้า ดูได้ตั้งเยอะ
ไม่รู้มดกิน
ขึ้นมาแล้วเป็นชัดถึงว่าออกกันได้
มด
หมด
ครับหัวมัน
ไหนหมด พี่ดูให้
โอ้ ไล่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 ไปทางนั้น
อ๋อไม่เป็นไรมดดำ ไปเราเก็บต่อ
ไปทางนู้นกันต่อ
อ๋อมดดำจอนอน
เฮ้ย ทางนี้น่าจะมีมั้ง
บ้านนี่ยกมากแล้ว
หาก่อน
อันนี้
เดี๋ยวหาไม่เจอ
ตัวเล็กอยู่ ไม่ได้
โอ้โหแป๊บเดียวนะเนี่ยพี่เทียน
อันนั้นเมื่อแหล่บ่ทับสองแม่นว่าเราจะทำแม่
ดูครับ ท่านผู้ชม เรา
ทางนี้ละ
ต้องเหมือนกับ
เดียวนะเนี่ย
อืมอันนี้ก็ต้องแหล่นี่
โอ้โหอย่าข้ามไป อย่าข้ามไปเอาตะกร้าก่อนเออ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 
กายเก็บใส่หน่อย
อืม
ได้แล้วครับ โอ้โหตะกร้าแตกเลย
ฮะ
ตะกร้าแตก
ตะกร้าแตกเลยมันหนักหรือมันไม่หนัก
มันห่าง
หนักสิ
คนทิ้งลงรถน่ะ
หนักสิจะดีขาเลยลูกหมา
มันนี่อ่ะ เก็บไป
นี่ข้างๆนี่เก็บ
หนักสิขาตัวเนาะ เองหยุดลายมือมันหนวกหูเพื่อบัดเนี่ย
ตรง ตรงนี้แหละ
บ่แล้วมันโรงเรียนเหรอ
หยุดถึงหยุดถึงเดือน
อาจจะเป็นที่ อะไรนะป้าจอย
เนี่ย
หนึ่งไร่
อืม
ป้าจอยครับหยุดถึงเดือนอะไรนะ
อ๋อตรงนี้ไงอันที่ถึงได้
ยี่สิบแปดกุมภา
แต่ตรงนั้นที่เราขุด
มีพวงกระชาลงตาย
ยี่สิบแปดกุมภา
แล้วเราขุดตรงนี้
โอ้ใกล้ๆวันเกิดคิมมี่เลยเนาะว่าไหม
วันที่แปด ว่า อืมที่วันที่ยี่แปดใช่ปะ ไอ้ก็วันเกิดคิมี่ไม่ใช่เหรอ
วันเกิดคิมมี่ยี่สิบหก
อะไร
เจอเลยครับ
อืม
ตอนนั้นทำไมบอกพี่ว่ายี่แปด ยี่หกเนาะเอื้อ
ว่ายี่สิบหกจ้า
พี่ดู
เอื้อ
บางทีมองไม่เห็นจ้า
หนูเจอแล้วตัวเอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ต้องขุด
โอ้
เริ่มเจอแล้ว
ดินต่อ
โหนี่เจอแล้ว
เจอแล้ว
มันไง
บ่ได้แล้วตั้งแต่โรงเรียนตอนนี้บ่ได้อยู่
เฮ้ย น่าจะสองน่าจะสอง
โอ้โห เปลี่ยนสองมาเลย
น่าจะแฝดน่าจะแฝด
หนูก็ได้แฝดสองอ่ะ นี่
อันนี้ได้ไหมเพื่อนหก
นะ ได้ได้ได้
น่านะพี่เทียน
หาอีกหาอีก
พี่ยันหนูได้ตัวบักเอกเลยสองพี่น้อง
เหลืออีกห้านาที
พี่ยันดูสองพี่น้อง
อู้
พี่ยันดูสองพี่น้องเออเออเออ
ขุด
แล้วเราไปหาก่อน
ขุด ขุด ขุดขุดขุดเจอ
หนูจะนั่งไปหน้าเลย
โอ้
ตัวบอกดีๆเด้อ
สมสม
หัวขึ้นดีๆวางก่อนโทรศัพท์อ่ะให้เราเขียนก้นเหมือนเราตัวนี้แม่นบ่เนี่ย
น้องเทียนน้องเทียนนี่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 
ใส่ใส่
จุ๊บ
โอเค
มันเอาต้นหอยนี่หรอ
ไปหาอีกไปหาอีก
โอ้โหเจอแล้วครับทีนี้ตากล้องมาดูนี่
บอกขอต้องหอยไงเห็นไหม ตรงหอยมันดอกมันนั่น
ตากล้อง
อะไร
ดูนี่ เจอเลย ดูนี่
โอ้โห
โอ้ยยิ้มดูคิมี่ได้
โอ้โห
อ่า ได้แล้วครับสองอัน
เอาเหลือมันก็เป็นกินนี่เอาทุกคน
เข้า
เข้า
อืม ลากมันอยู่ตรงนี้
โอ้โหเจอแล้วครับตากล้อง
เรา
เอ๊ะ
มันเป็นไง
อือหือคุณตากล้องมาแล้วครับ
ว่าเรา พ่อด้วย
อุ้ย
ผมพ่อกับแม่ว่าอยู่
ยังเชียดเลย ไม่มี
โอ้โหจนตะกร้าแตกเลยครับจังหวะนี้
ไม่มีตะกร้อ
ตะกร้าแตกครับ
เฮ้ย
ถึง
พี่พี่นูบเราเจอนะ เจอนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลบ
เป็นร่างพี่นูบเลย
ลบลบ
พี่นูบเจอพี่นูบเจอ
ลบ
ไล่ไล่เบิ่งหน่อยเบิ่งหมุนหัวกัน
อือหือ
แต่มันหน่อยกับมือแย่มือใหญ่
เอา ไม่เข้าครับ
โอ้โหเจอแล้ว แฝดสองใช่ไหม
อันน้อยอย่าเอาค่ะเด้อ
ใช่
ได้ไหมทีม ตั้งนาน
อย่าเอาน้อยเด้อเอาใหญ่
แถวนี้มีไหมแถวนี้ไม่มีไม่มี ตรงนี้ตรงนี้มีไหม
ไม่มี ผม
ตรงนี้เราต้องขุดดูเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ขุด เหมือนเหมือนกับเจอนะครับท่านผู้ชม ไม่เจอ เจอไหมอะ
ไม่ยังยาเที่ยว
เอ๊ะแข็งนะ โอ๊ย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 
ไม่จะเจอนะ โอ้ เฮ้ยพี่เนียนเหมือนกันหนูจะเจอเลย
ไม่เจอครับกำลังเกิด วาง
หนูจะเจอเลยเจออะไรล่ะ
โอ้โหพี่นูมานี่
คล้ายๆหัวใช้เท้ามาก
ใหญ่ไหม
เฮโล
ดึงเอาเลยดึงเลยดึงเลย
เฮโล
โอเค อืมแจ๋ว
คือไม่คล้ายๆตอนที่
อุ้ย จังหวะนี้ครับ
ตอนนั้นมันเฮ็ดจังเก็บได้หลายของเฮา เหลือแตัวหัวงี้ข้าวเดียวมันสิเต็มตางี้แหละ
ไม่ใช่
วู
คอยส่วนขึ้นดีๆเด้ออย่าเห็นมันขาดเด้อ ส่วนเอา
ค่ะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่อันนึงทีมมาตรงนี้ทีม
เทียบกันถือว่าอันเล็กออก
โอ้โหตั้งเยอะว่ะทีมหัวเนี้ย
ใหญ่กว่า
มันจะหัวยังไงกับพี่เนี่ย
ไม่มี
มาเดี๋ยวทีมช่วย
นี่ทางน้ำเด็กน้อยมันสิหัวใหญ่พอมันแตกใบมันงาม
นี
เฮโนดูนี่
่นี่
ค่อยๆ
โอ้โหอันนี้อะไรไหม
เอาเอามือส่วนเข่าเด้อมือส่วนเข่า
เอา
ของพี่นูบอ่ะ
อย่าเห็นมันขาดเกิน
โอ้โหพี่นุ่นหนู
เฮโนเอาไป
ยัดมันไปน้ำ
เจอ
ตอนนี้เราแข่งกับนี่ครับฝ่ายนี้
ทั่วน้องยัดไปน้ำนะทั่ว
โอเค
หนูเจอพี่ลูก
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้โห
ลึกไหมลึกไหม
เป็นไตใหญ่
ลึก จนกระดูก
อู้ทีมด้วยทีมนี้จับได้
โอ้โห คล้ายๆ
กิ้งกือ
คล้ายๆหำ
แล้วก็มาช่วย
ใช่
แม่นเขาควรเราเขาก็เอาขึ้นเลย
ผมนั่งหน่อยนะตอนนี้ผมยังเอาไม่ได้เลย
มา มา ใหญ่ว่ะ
ไม่รู้ครับ
เอามือส่วนเอาเด้อ
มีอีกครับคุณตากล้อง
ทางเดิม
ทางหนึ่ง โอ้โห
หาหารากก่อน
โอ้โห เหมือนกับจะเจอแล้วเนี่ย เหมือนกับจะเจอ
งั้นขุดไปเลยดีกว่าเผื่อจะเจอ
อ่ะ โอ้โห เพียโนเพียโน
ไม่เจอแหละ
โอ้โห
กระทมไปน้ำเด้อ
เฮ้ยเจอรากแล้ว
ผมไม่
โอเค รู้อยู่ดอก
วนแล้วกระทมไป
กินผม